เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกัน ทางไลน์และทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็เราจะมานะครับนะเยี่ยมชมนะครับเกี่ยวกับเครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานะครับ ก็ โดยเฉพาะที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับ ก็ล้วนแต่ว่าเป็น วัตถุมงคลนะครับ หรือว่าเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เป็นสัดส่วนใหญ่ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนี่ก็เป็นผู้ที่ มีความรักนะครับ มีความชอบ มีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมก็คือ ค่อนข้างต้องบอกว่า มากเลยทีเดียวนะครับนะ ก็วันนี้ก็จะได้ นำสิ่งเหล่านี้นะครับนะเครื่องรางเก่าๆของครูบาอาจารย์ของเรานะครับ ที่ผมได้รวบรวมเอาไว้นั้น ก็ต้องบอกว่าถ้านับเป็นระยะปีนะครับ ต้องบอกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะก็ตั้งแต่สมัยผมเป็นหนุ่มๆนะ จนกระทั่งเวลานี้ก็นะครับนะอายุของผมก็จะใกล้ๆจะเจ็ดสิบอยู่แล้วนะครับนะ ก็ อยากจะนำเอานะครับนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็ ไม่อยากนะครับไม่อยากที่จะนำเอาสิ่งเหล่านี้นะครับมาบอกใครนะ อยากจะเก็บอย่างเดียว อยากจะสะสมอย่างเดียวว่ากันง่ายนะครับนะ แต่ก็เนื่องจากว่าพออายุมันมากขึ้นนะครับ ก็ เราก็อยากจะแบ่งปันว่ากันง่ายนะครับนะอยากจะแบ่งปันนะเครื่องรางนะครับที่ดีๆที่ผมได้ รวบรวมเอาไว้นะครับถามว่านะครับนะสิ่งดีๆที่อยู่กับผมคนเดียวอยู่เนี่ย ถามว่ามีสิ่งดีๆอยู่กับตัวมันดีไหมล่ะครับดีนะครับนะต้องบอกว่าดีที่สุดแล้วถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาแล้วล่ะนะ แต่ถ้าจะให้ดียิ่งกว่านะครับก็คือการ เผยแพร่นะครับหรือว่าการแบ่งปันนั่นเองนะ การแบ่งปันก็จะมีด้วยกันหลายอย่างนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับนะคือการให้นี่ก็คือให้ ความรู้นะครับให้เขาได้ศึกษาให้เขาได้เห็นนะครับนะ เกี่ยวกับสิ่งที่คนไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เห็นว่ากันง่ายนะครับโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็เป็นมีดที่ ถือว่ามีน้อยนะครับมีจำนวนน้อยถ้าเทียบกับประชากรไทยของเรานั้นนะก็ต้องบอกว่าประชากรไทยของเรามีตั้ง เจ็ดแปดสิบ ล้านกว่าคนนะ แต่ถ้ามาเทียบกับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็มีเอาผมให้หลักแสนนะครับนะก็ประมาณนั้นแหละนะ นะครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่าน สร้างมีดหมอมาตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์นะครับนะ จริงๆก่อนนั้นอีกนะแต่สร้างเป็นกิจจลักษณะจริงๆเลยนะครับนะก็ต้องเริ่มสร้างตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์ไปถึงนู่นเลย สองสี่เก้าสี่ปีท่านมรณภาพเลยนะ นะก็ ช่างที่ตีมีดให้ในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะมีช่างชิมนะครับช่างสอนแล้วก็เป็นช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าก็ หลากหลายเลยทีเดียวนะครับนะและมีอีกหลากหลายชื่อหลากหลายช่างนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะแต่ที่เอ่ยเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ ที่สำคัญนะครับที่ หลวงพ่อท่านได้เลือกคัดสรรเอาไว้นะครับนะที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่นอกจากจะมีฝีมือที่ดีแล้วนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงเป็นผู้คนที่มีความซื่อสัตย์นะครับนะต่อ ทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับนะก็ เป็นหลวงพ่อท่านได้คัดเลือกท่านได้คัดสรรเอาไว้นะครับนะก็ที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างยุคกลางนะครับนะจะเป็นช่างชิมช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมนะ อันนี้ก็เป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นเลยนะครับนะที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้นะ อ่าแล้วก็นะครับนะ ที่สำคัญนั้นท่านได้แบ่งเอาไว้นะครับนะตลอดระยะเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่นะได้แบ่งเอาไว้ทั้งหมดด้วยกันก็คือสามช่วงใหญ่ๆหรือเรียกว่าเป็นสามยุคนั่นแหละนะ มีดยุคต้นนะครับมีดยุคต้นก็อย่างที่ผม ได้วางไว้นะครับนี่นะที่วางไว้ตอนนี้นะครับก็จะเป็นมีดยุคต้นนะครับนะถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ มีดยุคต้นนี่ก็สร้างตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์ไอ้สองสี่ห้าศูนย์นะครับไปถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นะประมาณนี้ นะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นมีดยุคกลางนะครับก็จะต่อตั้งแต่สองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงสองสี่แปดศูนย์นะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นมีดยุคกลางแล้วก็จะมีดมีดยุคปลายนะ ถ้าเป็นมีดยุคปลายตั้งแต่ปีสองสี่แปดศูนย์ไปถึงสองสี่เก้าสี่นะครับนะยันหลวงพ่อท่านมรณภาพนะครับปีสองสี่เก้าสี่เลยนะก็ยัง มีช่างนะครับตีนะครับส่งให้กับทางวัดหนองโพนะหรือว่าหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นสมัยนั้นนี่ก็ ถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับนะ ก็เป็นที่ต้องการของผู้คนค่อนข้างมากเขาเรียกว่าผลิตไม่ทันสร้างไม่ทันตีไม่ทันว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะต่อให้มีกี่ช่างก็ช่างตีไม่ทันนะครับก็เนื่องจากว่าคน ลูกศิษย์นะครับนะศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมเนี่ยต้องการมากเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะในยุคที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองนะ อ่าเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับนะคนไทยก็ลำบากยากเข็นเหลือเกินนะครับการหากินก็ลำบากนะครับนะ ตอนนั้นนะครับสงครามเราก็เป็นที่ทราบกันนะครับไม่ใช่สงครามอย่างเดียวขโมยขโจรนะ เยอะแยะมากมายนะครับนะก็ปล้นได้ก็ปล้นจี้ได้ก็จี้ว่ากันง่ายนะครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของ คนเนี่ยก็คือต้องการและก็นิยมนะครับเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนี่เป็นอย่างมากนะครับนะจนเรียกว่าสร้างมีดไม่ทันตีมีดไม่ทันนะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าผ้าลอยเท้า นะ อพอไปถึงวัดนะครับคนแห่ไปวัดทุกวี่ทุกวันนะครับไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนหลวงพ่อก็ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเช่นเดียวกันนะ จนในที่สุดใครๆไปก็อยากจะได้มีดหมอนะครับหรือว่าอยากจะได้เครื่องรางทุกคนนะครับนะ เมื่อสร้างไม่ทันไม่มีแล้วหลวงพ่อก็บอกนู่นจีวรอาตมาเก่าๆนะครับนะนะก็ไปฉีกเอาคนละ แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยประมาณนี้นะครับนะอะพอได้ยินอย่างนั้นเสร็จปั๊บก็คนก็ไม่ค่อยกล้านะครับนะอ่าคนก็ไม่กล้าต่อให้จีวรเก่าขนาดไหน จะไปฉีกของหลวงพ่อมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆพวกนี้นะถึงท่านอนุญาตแล้วนะอนุญาตให้แล้วนะครับแต่ก่อนญาติโยมก็ยังไม่กล้านะ อะพอเท่านั้นแหละนะครับฉุดคิดขึ้นมาก็ชวนกันออกไป ข้างนอกนะครับไปหาซื้อผ้าได้ดิบไปหาซื้อผ้าขาวผ้าแดง นะแล้วก็ไปซื้อหมึกมาด้วยนะครับนะซื้อสีคามมาด้วยว่ากันง่ายนะครับพอมาถึงปั๊บก็นิมนต์หลวงพ่อนะครับนะ นั่งลงเสร็จปั๊บก็เอาหมึกทาเท้านะครับ ฝ่าเท้าของท่านแล้วก็เอาผ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็วางให้หลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อเหยียบให้อ่านั้น อันนี้แหละคือเป็นที่มาของผ้ารอยเท้านะของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ จากนั้นมาก็นะครับนะ มีคนเอาไปให้ท่านก็เหยียบเป็นผ้ารอยเท้าเนี่ยก็คือเรื่อยๆมานะครับนะอ่า แล้วเวลาคนนำไปใช้ก็ปรากฏว่านะครับนะ ก็ ดีเหลือเกินว่ากันง่ายนะครับนะทางด้านเมตตาค้าขายนะครับนะก็ไม่รู้ว่าไปถึง หลวงพ่อเดิมอย่างที่บอกนะครับก็ จริงๆก็ไม่อยากที่จะพูดไปนะพอพูดไปแล้วก็อย่างว่านะครับก็หาว่าไปอวดโอ้โฆษณานะครับอะไรต่างๆเป็นอันว่า ดีครับดีครับในเรื่องของภูตผีปีศาจนะครับนะ ดีมากๆนะครับทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองก็อย่างที่ผมบอกนะในยุคคนจีนอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองปากน้ำโพนั้น มีหลากหลายเชื้อชาติเหลือเกินนะครับนะไม่ใช่เฉพาะคนจีนแม้กระทั่งพวก ยุโรปอะไรต่างๆพวกนี้ก็เข้ามาทำมาค้าขาย ในเมืองปากน้ำโพยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะครับบางคนก็ร่ำรวยกันไปเยอะแยะมากมายนะครับนั่นแหละครับจึงมีผู้คนเนี่ยก็คือ รักและศรัทธาหลวงพ่อเดิมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับคนต่างชาติก็ศรัทธากันเยอะแยะมากมายนะอย่างนี้เป็นต้นนะ เอาละครับก็วันนี้นะครับพูดไปมันก็จะกินเวลาไปเยอะนะครับนะนั่นแหละครับนะหลักๆผมมาแชร์นะครับนะไม่ได้มาสอนกันอย่าถือว่ามาสอนกันนะ มาแชร์แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้นะครับมาให้ท่านได้ชมนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะถ้ามองผิวเผินบางคนก็คิดว่า เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองศรีนวลไม่ใช่นะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับถ้าพูดถึงมีดยุคต้นนี่ก็จะมีความหลากหลายนะ มีความหลากหลายบางท่านก็ มองมีดหลวงพ่อเดิมก็เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งก็มีนะครับนะก็ในยุคนั้นสมัยนั้นตอนท่านสร้างใหม่ๆก็สร้างร่วมกับหลวงพ่อลุ่งก็จะมีหลายรุ่นด้วยกันนะก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเป็น ประธานนะครับนะไปสร้างวัดสร้างโบสถ์ให้กับในเขตจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยต้องบอกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับนะ หลายสิบวัดเอางี้ดีกว่านะท่านก็เป็นนักนะนอกจากการเก่งทางด้านเครื่องรางของขลังนะครับก็ยังเป็นนักพัฒนานักก่อสร้างนะ ที่สำคัญก็คือเป็นสุดยอดของหมอสมุนไพรเอออย่างนี้เป็นต้นนะ เยอะแยะมากมายพูดถึงประวัติของท่านนะครับนะ อ่านี่ท่านลองดูนะครับผมพยายามซูมนะครับเก่าๆนะ อ่าอย่าเอาความสวยนะครับถ้าเอาความสวยของมีดยุคต้นนี่จะไม่ได้เลยแต่ถ้าเอาความใช่เรียกว่าเต็มเลยนะเต็มเปี่ยมไปด้วย พุทธคุณนะครับนะไปใช้ถ้านำเอาเอาเพื่อไปใช้นะคนสมัยก่อนเนี่ยทำ มีดเนี่ยเพื่อไปใช้จริงๆนะครับใช้จริงนะไม่ได้เอามาโชว์นะ อ่านะครับทำเพื่อไปป้องกันจริงๆนะครับนะ ไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเขาลงห้วยนะครับนะ เข้าภูป่าเขาลำเนาไพรต่างๆพวกนี้ครับถ้าพกมีดหลวงพ่อเดิมไปอุ่นใจสบายใจนะคนสมัยนั้นนะครับนะบอกอย่างนั้นเลยนะ อ่านั่นแหละครับจึงไม่ทันนะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยผลิตไม่ทันนะครับโอเคนะครับนะพอดู กันก็มาดูในส่วนของ ใบนะครับเดี๋ยวผมจะซูมนะครับนะซูมนะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับผมจะเน้นซูมนะ อ่าผมจะเน้นซูมนะครับหากท่านไหนอยากจะ สายตาท่านดูนะครับดูที่มีดโฟกัสที่มีดนะครับผมจะพูดอะไรก็ช่างเถอะผมก็พูดไปเรื่อยผมก็แชร์ไปเรื่อยนะ อ่านะครับให้ท่านได้อ่าท่านฟังไปด้วยแล้วก็ท่านก็หลักๆให้โฟกัสไปที่มีดให้ดูที่มีดนะครับเพราะมีดจะเป็นสิ่งที่เป็นอาจารย์ใหญ่นะเป็นสิ่งที่บอกท่านว่าใช่หรือไม่ใช่นะ อ่าธรรมชาติไม่เคยโกหกใครนะครับนะ อ่าก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะ อ่านี่นะครับก็ให้ท่านได้ชมไปนะ อ่าเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับสัก สิบยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นแหละนะ อ่าประมาณนี้นะครับนะก็เป็นมีดนะครับนะก็นี่แหละครับอย่างที่ผมบอกนะเป็นขาปินโตเก่านะอลูมิเนียมนะครับนะ อ่าอย่าติดวัสดุนะครับถ้าติดวัสดุถ้าไปติดความสวยงามอะไรต่างๆพวกนี้ท่านอาจจะเสียโอกาสนะ อ่าการดูมีดที่ดีนั้นก็ไม่ได้หมายความว่านะครับนะจะไปหามีดสวยๆอย่างเดียวนะครับบางเล่มสวยแต่รูปจูบไม่หอมก็มีเยอะแยะนะครับนะ อ่าแต่เรานำเขาเรียกว่าโดยเฉพาะตัวผมเองเวลาผมไปดูมีดนี่ผมก็จะไป ดูที่ความใช่ก่อนเอาความใช่นำหน้าก่อนนะครับนะจะความสวยจะไม่ได้เอานำหน้าแต่บางเล่มทั้งสวยทั้งใช่นะครับนะเอออย่าไปตีโจทย์ผิดนะเดี๋ยวอาจารย์ Nakarin บอกว่ามีดสวยไม่ใช่ เออประมาณนั้นไม่ถูกนะนะครับไม่ถูกนะครับนะบางเล่มสวยนะเต็มไปด้วยความใช่นะ อ่าแต่บางเล่มก็สวยเปล่าๆนะครับสวยซะเปล่าแต่ก็ ไม่ใช่ประมาณนี้นะที่สำคัญนะครับมีดยุคต้นเนี่ยนะผมบอกตรงๆว่าถ้าเอาความสวยไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเอาความใช่เรียกว่าเต็มนะต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมเลยนะครับโอเคนะครับก็จะใช้เวลาสั้นๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวให้ท่านได้ชมในส่วนของ ใบดีกว่านะ ในส่วนของใบนะครับนะนี่นะครับนะอันนี้คือเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะครับนะโชคโชนเลยนะ อ่าก็คงจะไม่ต้องไปบอกว่าเก่าแค่ไหนนะครับว่าใช่แค่ไหนนะครับให้ท่านดูด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะ เมื่อดูแล้วสงสัยตรงไหนติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนั่นแหละครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับเป็นเบอร์ผมเองเป็นสายตรงของผมเองนะครับก็ติดตรงไหนมีข้อสงสัยให้โทรมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะโทรมาได้ทุกวันนะทุกวันนะครับนะในทุกๆคำถามมีคำตอบให้ทุกท่าน อย่างแน่นอนนะยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวก็จะไม่ตอบนะครับก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะครับนะ อ่าก็จะขออนุญาตจริงๆก็จะไม่ตอบนะ อ่าเรียนท่านไปอย่างนี้แหละนะครับนะก็บนสันเนี่ยก็จะมีตะกรุดนะครับฝังเอาไว้ อ่าหนึ่งดอกนะฝังเอาไว้หนึ่งดอกนะครับก็เรียกว่ามีเสน่ห์มากๆสำหรับมีดเล่มนี้นะอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ใช่มีดหลวงพ่อลุงนะอ่าบางท่านก็อย่างที่ผมบอกนะครับมองมีดหลวงพ่อเดิมตีเป็นหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลเยอะแยะมากมายนะ อ่านั่นแหละครับก็นะ อ่า บางคนเขาก็ขาดประสบการณ์นะครับเขาไม่เรียนรู้ก็จะทำให้เขาดูอะไรก็พลาดไปได้ประมาณนี้นะ อ่าและที่สำคัญนะครับก็นี่นะก็นะครับนะท่านดูใบนะครับดูความเก่าดูความงดงามนะธรรมชาติมาเต็มนะ อ่าคงไม่ต้องไป บอกนะครับว่าเก่านะขนาดไหน นะครับนะเรียกว่า ชัดเจนนะครับชัดเจนนี่เล่มนี้นะ นี่นะครับ โอ้งดงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะ นะครับนะเก่านะครับนะที่สำคัญนั้นเหล็กนะครับนะใบเป็นธรรมชาติมากๆนะ โอ้งดงามมากนะครับ สวยจริงๆนะครับนะสวยจริงๆนะ อ่านี่นะครับ มองตรงไหนอย่างไรก็นะครับนะเต็มนะครับแต่จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ นะ อ่าแล้วก็ตอกอักขระเอาไว้นะครับตอกอักขระเอาไว้นะนี่นะครับ อ่าด้านนี้ก็ตอก บท คาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับตอกคำว่านะโมพุทธายะนะ อ่านะครับนะนี่ตัวเนี่ยเขาเรียกตัวนะนะครับตัวนี้ตัวโมแล้วก็ตัวพุทธายะนะครับ อ่าพุทธายะนะก็ ถือว่าเป็นบทที่นะครับนะ เป็นมงคลสูงสุดนะอะไรก็จะไปเหนือนะครับนะคือพระพุทธองค์ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้บนโลกใบนี้ก็ ไม่มีอะไรที่เหนือนะครับคำนี้เลยนะคำว่านะโมพุทธายะนะครับถือว่าเป็น บทที่เป็นมงคลสูงสุดเลยทีเดียวนะครับนะ สามารถที่จะไปสยบนะครับนะ สิ่งลี้ลับอะไรต่างๆพวกนี้ได้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็อย่างที่ผมได้กล่าวมานะก็พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนี้นะครับนะในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนะครับนะ ต่างๆพวกนี้นะครับก็มากเหลือเกินนะครับมากเหลือเกินนะ มันอยู่ที่ว่า ใครจะใช้ นะครับนะ เขาว่าเห็นนะครับนะใครจะเห็นนะหรือว่าใครจะใช้เป็นนะบางคนก็ ดูไม่เป็นดูไม่เห็นนะครับก็ไม่ได้รู้ประโยชน์อะไรนะครับไปถึงก็ไปทิ้งขว้างเอาไว้ประมาณนี้นะครับบางคนก็ปล่อยให้สนิมกินเคลอะคละมันอย่างนี้นะ ไม่ได้ดูแลรักษานะครับจริงๆพูดถึงมีดหมอนี่ก็เหมือนกับอาวุธปืนนะครับนะคนใช้เป็นนี่เขาจะ รักษานะครับนะเขาจะเก็บรักษาเป็นอย่างดีนะครับนะคนไหนไปปล่อยให้สนิมกินเคลอะคละอย่างนั้นก็ อาจจะเป็นลูกหลานนะครับนะที่เขา มองไม่เห็นแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะหลายสิบปีนะบางเล่มบางอะไรผมเห็นนะนะ นะครับโดยเฉพาะเวลาเราไปได้มาจากต่างจังหวัดอย่างนี้นะครับนะก็ส่วนใหญ่จะไปได้มาแบบเคลอะคละมานะ นะครับก็เนื่องจากว่า พอเจ้าตัวนะครับนะก็ จากโลกไปแล้วนะครับนะลูกหลานก็ไม่ได้รับช่วงต่อนะหรือไม่รู้ว่าพุทธคุณอะไรต่างๆใช้ทางด้านไหนอะไรต่างๆพวกนี้ก็ จะไม่ทราบกันนะครับนั่นแหละครับก็เลยปล่อยทิ้งทิ้งไว้นะนั่นแหละพอ ไปเจอคนอย่าง เรานะครับนะแสวงหาเขาเรียกว่า นะ อยู่ที่ไหนก็ไปหมดนั่นแหละนะครับขอให้เป็นหลวงพ่อเดิมนะให้รู้ว่าหลวงพ่อเดิมอยู่ที่ไหนนะครับนะ และที่สำคัญของนั้นต้องใช่ด้วยนะครับนะต้องใช่ด้วยนี่ก็ผมไปหมดนะ เพื่อที่จะไปบูชาเอามาเก็บไว้นะครับนะ ต้องบอกว่ามีดแต่เล่มนะครับในที่อยู่กับผมนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่นะครับได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะครับนะ อย่างที่เป็นสมัยก่อนนี่ผมเป็นหนุ่มอยู่ผมก็ไม่เคยคิดจะแบ่งใครนะครับนะ อยากจะเก็บเอาไว้อย่างเดียวเลยอยากจะสะสมเอาไว้อย่างเดียวก็เนื่องจากว่าผมเองนี่เป็นผู้ที่มีความรักความชอบนะครับความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมเป็นอย่างมากนะ แต่พออายุมันมากขึ้นนะครับก็เอ๊นะครับนะจริงๆการที่มีสิ่งดีๆอยู่กับเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบ่งปันหรือถ้าเราไม่ได้ทำการเผยแพร่นะครับนะ ให้คนได้รู้จักนะครับให้คนได้ศึกษาเรียนรู้นี่จริงๆมันก็จะมีประโยชน์นะครับนะจริงๆประโยชน์ถามว่ามันมีไหมมีนะครับแต่จะจะให้มียิ่งกว่านะ อ่าก็คือการต้องแบ่งปันนะครับในเรื่องของความรู้หรือว่าแบ่งปันนะครับนะ อ่า ให้เขาได้นำไปใช้นะครับหรือว่าให้เขามีโอกาสได้ครอบครองหรือว่าให้เขามีโอกาสเป็นเจ้าของบ้างอะไรอย่างนี้นะ ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่านะครับที่อยู่กับคนคนเดียวนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับที่ผมคิดอย่างนี้เลยนะ ก็จึงได้นะครับนะ ลุกขึ้นมานะครับนั่งทำคลิปทำวิดีโอนะ ก็หลักๆเลยก็คือเป้าหมายเลยก็ต้องการให้ทุกท่านนี่นะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ อย่างน้อยก็จะได้รู้ได้ได้ได้เห็นนะครับนะว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือว่ามีหลวงพ่อลุ่งมีหลวงพ่อกันนะหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอันนี้เป็นต้นนะครับมีลักษณะนะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไรประมาณนี้นะ อันนี้แหละก็คืออยากจะ หลักๆเลยก็คือต้องการอย่างนี้นะครับนะให้หลายๆท่านเนี่ยได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้นะครับนะ ไปด้วยกันนะครับนะ เผื่อจะต้องการไปเช่าหาบูชาที่ไหนนะครับนะต่างๆเนี่ยก็จะได้เห็นนะก็จะได้รู้ นะครับนะ ว่ามีดยุคต้นนะครับมีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็มีดยุคกลางนะครับนะมี ลักษณะนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตรงไหนเป็นอย่างไรเป็นที่สังเกตจุดสังเกตอะไรต่างๆพวกนี้นะ ในคลิปผมก็บอกไว้หมดนะครับนะเวลามาทำนะมีดเล่มไหนเป็นมีดยุคต้นมีดยุคไหนเป็นมีดยุคกลางมีดเล่มไหนเป็นมีดยุคปลายนะ ก็ได้บอกเอาไว้หมดนะครับนะก็อยู่ที่ท่านน่าจะเข้าไปเยี่ยมชมจะเข้าไป ฟังนะครับนะหรือเปล่าก็เท่าอย่างนั้นเองนะ อ่านี่ก็ได้เรียนไปอย่างนั้นนะครับนะเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับนะ ผมก็ใช้เวลามานะครับนะก็ ยี่สิบสองกับสามวินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะ เพื่อ มาทำการก็เรียกว่า เผยแพร่นะครับนะเผยแพร่นะใน เกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนั้นเลยนะครับนะก็เข้ามาช่วยกันนะครับนะ เชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อของเรานะครับนะจากที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วนะครับถ้ามาช่วยกันเชิดชูบูชานะครับบารมีของท่านก็จะยิ่ง ทำให้คนได้รู้จักก็คือนะครับนะชั่วลูกชั่วหลานว่ากันง่ายนะครับอย่าให้มันจบอยู่ที่ รุ่นเรานะครับนะจงให้มัน คาจรคาจายไปถึงลูกถึงหลานนะครับนะถึงเหลนนะครับนะ สิ่งดีๆเหล่านี้ก็ถึงเราจะไม่อยู่กันนะครับนะก็จะ ส่งต่อเขาเรียกว่าส่งต่อไปถึงลูกถึงหลานนะครับนะแต่ที่สำคัญนั้นถ้าส่งไปแล้วเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้ประโยชน์นะครับว่า มีแล้วจะไปใช้ทางด้านไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ต้องให้เขารู้นะครับอย่างที่ผม ลุกขึ้นมาทำคลิปทำวิดีโอนะครับมานั่งทำอยู่นี่ก็อยากจะให้รู้ว่าในเรื่องของ ถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับมีอานุภาพนะครับหรือว่ามีพุทธคุณแบบไหนอย่างไรนะ มีดหลวงพ่อเดิมต้องบอกว่าครอบจักรวาลนะครับมีตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนูนมหาอุดหนุนนะ นะครับเยอะจริงๆต้องบอกว่าจริงๆนะทำเขาเรียกว่าประโยชน์มากนะครับใช้ได้ ครอบจักรวาลจริงๆนะอันนี้ถ้าพูดไปก็จะกลายเป็นอย่างนั้นแหละนะครับนะ อวดโอ้โฆษณาก็ไม่ดีนะครับเป็นอันว่า มันดีอย่างไรแบบไหนนะครับถ้าอยากจะทราบนะครับนะ ก็โทรเข้ามานะครับอยากจะพูดคุยรายละเอียดก็โทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนั่นแหละนะครับนะโทรเข้ามาได้เลยนะ อ่านะครับนะกันก็เป็นนะครับ เป็นเงินนะครับนะเป็นเงินกับเป็นเนี่ยทองเหลืองผสมเงินนะครับนะ อ่านี่ก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะส่วนด้ามก็เป็นด้ามจำปีนะครับนะ เป็นด้ามจำปีสวยงดงามนะครับสวยงดงามมากสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอาละนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ อ่าแล้วก็นะครับนะที่สำคัญนั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะเผื่อจะ ผมอัปโหลดนะครับนะชุดใหม่ขึ้นไปนี่ก็จะเด้งไปหาท่านแล้วท่านก็จะได้ศึกษานะครับจะได้ดู มีดหลวงพ่อเดิมนะครับได้ดูความหลากหลายนะครับตั้งแต่มีดยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะ เรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับนะก็จะได้ศึกษากันจะค่อยๆ เขาเรียกว่าเรียนรู้ไปด้วยกันว่ากันง่ายนะครับนะ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมท่านไหนที่นะครับ เข้ามาติดตามรับชมนะเมื่อชมแล้วนะครับนะมันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ท่านก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้อย่าเก็บปัญหาเอาไว้นะครับนะก็ให้ท่านกดมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะในทุกๆคำถามนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ